เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเป็นสองชามนะครับผมวันนี้กับนุ้ยแล้วก็ลักกี้นะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาทำการสร้างบ้านที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมเนื่องจากว่าเราแบบเราจะให้ทุกคนมีสมบัติไว้ตรงกลางใช่ไหมซึ่งสมบัติเนี่ยจะมีเพชรอยู่ประมาณกองสองกองนะครับผมเป็นบล็อกนะครับทุกคนแน่นอนว่าเราต้องใช้เวลาทั้งหมดสิบห้านาทีนะครับในการแข่งขันสร้างบ้านนะครับทุกคนครับทำไมทุกคนดูเงียบกันจังเลย
อืมเอาดิ
เออ
เอาดิก็ก็ก็คุณเป็นเมนหลักไงเราก็เลยอยากให้คุณพูด
เออ
อ๋อวากาตะโอเคครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าเราต้องแข่งสร้างบ้านกันในเวลาสิบห้านาทีตอนสุดท้ายนะครับผมเราจะทำการให้คนมาทดสอบในการเข้ามาปล้นสมบัติในบ้านเรานะครับนั่นก็คือใครก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปคิดเอาแล้วกันฮะใครอยู่ก็ไปลากแม่งมาแหละนะ
เออมอนครับคือคือคือ
ฮะ
คือถ้าเกิดคนที่จะมาขโมยบ้านเรานี่เขาต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือว่าครีเอทีฟครับ
มาเพื่อน เป็นเซิร์ฟเวอร์สิครับผมแต่ว่าเขาจะได้อุปกรณ์ไปแบบชุดชุดเต็มยศอะไรอย่างเงี้ย เออชุดโจรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนโอเคครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมเราจะให้เวลามาสิบห้านาทีในการแข่งสร้างบ้านที่ปลอดภัยนะครับทุกคนเชียร์ใครก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ไอ้เหี้ยด้วย
อะไร
มือถือกูหาย
อ่า
มึงก่อนมึงอัดมึงเคยเช็คอะไรก่อนอัดบ้างไหมเนี่ยกูถามหน่อย
เช็คแล้วแต่ไม่รู้มันหายไปไหน
พี่ม่อนล้าน sub อะ
สำหรับคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาแว่นสายตา สำหรับคนไหนนะครับที่กำลังมองหาแว่นสายตานะครับที่สามารถทำให้เล่นเกมได้โดยที่มึงเล่นเกมได้กี่ชั่วโมงวะลักกี้มากสุดในชีวิตมึง
นะ ปกติผมก็เล่นเกมประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับผมถ้าเกิดคุณยังไม่อยากให้สายตาเสียก่อนที่คุณจะแก่ตัวไปแล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่สายตาไม่ดีนะครับคุณสามารถใช้แว่นกรองแสง OPHTUS ได้นะฮะ
ใช่ครับแว่นดีมากครับผม
เอิม
เดี๋ยวมึง confirm ด้วยนะ
เอิมสุดยอดเลยลักกี้พร้อมยังครับทุกคน
ครับ
เราใช้สุดยอดแห่งนาฬิกาจับเวลานั่นก็คือ Apple สิบห้านาทีเริ่มละ อืมคุณลักกี้ครับ
ใช่ครับจัดไปครับ
อันดับแรกเราห้ามใช้ของจาก
ครับ
Security Craft นะครับ จุดๆ Explosive เพราะว่ามันสามารถทำให้บ้านคุณระเบิดเป็นโก้คันได้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้ระเบิดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยผมสาธิตให้ดูอันนี้
ใช่ครับ มันก็จะเป็นหลุมเลย
ไอ้เหี้ยนี่คือกับดักระเบิด ใช่มันจะเป็นหลุมบ้าน อันตรายจริงๆไปพร้อมกันแล้วเอาเอากูลืมไป <laughs> กูจะมาอยู่บ้านแล้วกินน้ำคุยแล้วเนี่ย
เราเราเราใช้ bedrock ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเป็นล็อกเหรอคุณจะใช้เป็นล็อกเหรอ
ผมเอาเอาซีเอาซีเลยผมเอาซีเลยกัน
เน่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 โอ้โหหลับผมบอกเลยว่าอัจฉริยะจริง นะ ให้ทุกคนดูไว้นะครับ
อ่า อ่าผมทำประตูบั๊ก
อะไรนะประตูบั๊ก
<laughs> มันบั๊ก
ครับครับเสร็จ
ไอ้เหี้ยมันกลายเป็นสีม่วง what the fuck
<laughs> อะไรของมึงเนี่ยเอ้ยไปประตูบั๊กว่ะ
เหี้ยเนี่ย what the fuck
อะไรอ่ะ
ดูกี่บั๊ก มาเสร็จแพง
อ๋อหายแล้ว
ไม่ประเด็นคือผมว่าผม bug ด้วยครับพี่ม่อน
บั๊กอะไรครับ
เอ่อเห็นเห็นเห็นโซนผมไหมครับ
ครับผม
คือผมรู้สึกเหมือน obsidian มัน bug อะ
เออน่าใช่ครับเพื่อนนายต้องทับทับอันดูซะ
ทับทับอันดู
ใช่อันดูดีกว่ามันจะหายบั๊กเออเราลืมเข้าห้องอัดคลิปว่ะเพื่อนขอโทษกูว่า
สวัสดีครับ
ใช่เราลืมข้อคลิปสวัสดีครับพี่พลอย
อะไรเยอะ ไอ้ไอ้วัวโกรธกูหยุดกูหยุดกูลาก่อนนะ
อ้าว
มึงมันโง่จริงๆเลย การสร้างบ้านปลอดภัยมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันน่าจะยากสำหรับผมพอควรเลยนะใช้ bedrock ไปเพื่อน เชื่อกู
เบสล็อก
bedrock bedrock bedrock
เบสล็อกทำไม
เฮ้ย bedrock ได้ bedrock ได้หรือว่ามันไม่ใช้ bedrock ดี obsidian ไป นี่แหละเออถ้าเกิดเราวิสัทเฟิร์สมาเขาอาจจะสามารถชนะทุกด่านได้นะเว้ย
เขามีที่ขุด bedrock
เออเออว่ะไอ้เหี้ย แล้วเก๋มึงแพ้วิสัทเฟิร์สแน่เลยว่ะเพื่อนเขามีที่ขุด bedrock เลยนะเว้ย
ชิบหายละ ชิบหายละ
เราเราจะแพ้ที่ขุด bedrock เขาอ่ะ
อะไรอะไร
เราสามารถสร้างเลยมาตรงวูได้ด้วยนะ
อ่าเอา
อ้าว
เออไม่ต้องก็ได้ถ้าเกิดพวกมึงไม่สร้างกัน
เอา
ไม่ต้อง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 เอาแบบเดิมละ มา
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่มีเลยหรอครับผม
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่มีเลยหรอครับผม ไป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 ทุกคนครับนี่บ้านที่ปลอดภัยของผมก็ต้องมีนี่ สุดยอดอุปกรณ์แห่งการปาร์ตี้
ปาร์ตี้
เนี่ย
หมายถึงสระน้ำแหละ
ปาร์ตี้อะไรวะ
ปาร์ตี้สัตว์น้ำ อันตรายนะเราเนี่ยเล่นอะไรให้รู้ด้วยนะรักกี้
อืมเปล่า
ก็ปกติดี เฮ้
ไม่ก็พูดถึงว่ามันเย็นสบายดีช่วงนี้หน้าร้อน
อ๋อหน้าร้อน
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะใครจะมาเล่นบ้างอะไรอย่างนี้
อืม
หมายถึงเล่นอะไรอะ
ใช่
ปาร์ตี้ <laughs> ไม่ดีอะไรแบบเออวิสาดเฟิร์สผมบอกเลยว่าวิสาดเฟิร์สก็เข้าไม่ได้อะถึงแม้เขาจะมีที่ขุด bedrock ก็ตามยกเว้นเขาจะมีชุด bedrock ใส่
ใช่ ชุดเบนล็อกใช่
ชุดเบสล็อกว่ะ
ชุดเบนล็อก
ชุด bedrock
อย่าดูถูกเขานะเว้ย
เขาอาจจะมีชุด bedrock กับอุปกรณ์หาเพชรก็ได้นะเว้ย เออน่ะอุปกรณ์หาเพชรแบบง่ายๆสามารถดูดเพชรจากในบ้านได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่ยิ่งกว่าทีวีเล็กอีก ผมรู้ว่าน้องๆอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยดูวิสาดเฟิร์สนะครับก็ก็อย่าไปดูเลยครับ นะ
อย่าไปดูนะ
ครับผม
อย่าดู
<laughs> เสียเสียสมองพี่ไป
ถ้า ถ้าน้องถ้าน้องยังไม่รู้จักก็อย่ารู้จักเลยนะครับทุกคน
ครับผมอันนี้อันนี้เป็นคำแนะนำจากพี่นะฮะก็ไม่ต้องเชื่อพี่มากก็ได้แต่แต่พี่พี่ก็แค่บอกว่าอย่าอย่ารู้จัก เออคำแนะนำที่ดีจริง
เดี๋ยวเขาเขาไม่มาโผล่เราตอนนี้เราก็ยังพูดถึงเขาได้เนาะ
ๆเอ๊ะแน่นอน
คือคือกำลังศึกษาบล็อกไปด้วยอ่ะสิบห้าทีนี่กูไม่ได้วางบล็อกเดียวคือกำลังแบบนั่งดูเอ๊ะวางยังไงวะ
เอ้ยเพื่อนอย่าว่าแต่มึงเลย <laughs> อย่าว่าแต่มึงเลย เราเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ครับอันนี้ผมต้องเริ่มใช้เทคนิคแล้วต่อไปก็คือว่าผมควรที่จะมี ประตูปลดล็อก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อะไรของมึงเนี่ยด้วย
มันคือความคิดสร้างสรรค์ไปมัน
แล้วว่า
อะไรคือความคิดสร้างสรรค์ของมึงเนี่ย
มันต้องไม่ดีแน่เลย
เออ
ใช่ใช่ว่ามันต้องไม่ดีแหละ ไม่ดีแหละ
ก็ผมผมว่าดีนะผมว่าดีนะ
ก็ก็ดีแหละ ก็คงดีแหละอืม เอ๊ะเฮ้ยในบ้านอ่ะเราทำเป็นเขาวงกตป่ะ แล้วแต่แล้วแต่คนจะคิด
มันคุยกับใครวะได้ครับได้โอเคครับ
แฟนคลับรู้ทุกคนรู้คุณรู้
อืมแล้วแล้ววิสาดเฟิร์สอะ
โลกรู้ แต่เขาไม่รู้
เอา
เขาหาแต่เพชรไง เขาจ้องแต่เพชร
<laughs> ช่าง
เขาจ้องแต่เพชร เอ๊ะ
เอ๊
เอ๊ะ
<laughs> เอ้ยอะไร ก็มิสเตอร์เฟิร์สจ้องแต่จะหาเพชรไง
อ๋อ อ๋อก็ไม่ดีเท่าไหร่อะ
เออเขาแบบหาแต่เพชรจนมันธรรมะธรรมโมไม่ดู
ว่าครับจะบอกว่า
ครับผม
เราจะไม่เราจะไม่ทดสอบใช่ไหม
เราเราจะทดสอบก่อนก็ได้ครับพอหมดเวลาก็จะทดสอบก่อนแล้วกันทดสอบก่อนสักนิดนึง แล้วค่อยแบบให้ให้คนแก่ลองว่ามันเป็นยังไง
อืม
เออเราต้องให้เขาฝึกธรรมะกระตุกจิตกระชากใจไว้เพื่อน เราต้องทำเขาวงกตสำหรับคนแก่ให้คนแก่คนเฒ่าเขาดูกันว่าเขาวงกตเรามันสุดยอดขนาดไหน
อยากให้พี่ทูมาลองเล่นไหมเอ้ยเขาไม่ถ่ายกับคุณเนี่ยเขาไม่ถ่ายกับคุณ
เขาไม่เขาไม่ถ่ายกับผมเขาไม่ถ่ายกับผมเขาเขายิงเขายิงนะ
เขา
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบอยากให้ทูพัตเตอร์ถ่ายกับผมนะครับผมก็บอกไว้เลยนะครับว่าเขาไม่ถ่ายกับผมนะฮะเขาเขายิงใส่ผมอะผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็นะแล้วแต่
เฮ้
เขาหล่อเท่เขาหล่อเท่คุณไม่หล่อเท่เท่าเขาเลยนะ
เขาอะ เขาหล่อเขาหล่อไปอะทุกคนโอ้คิดไม่ออกแล้วอะบางบางทีแบบรู้สึกบางบ้างว่าแบบคิดไม่ออกแล้วว่าจะเอาอะไรใส่เข้าไปต่อดีในบ้านอะ
ใช่แล้วเพื่อนนายพูดถูกแล้ว
ผมเองก็ไม่รู้จะคิดอะไรต่อแล้วนะครับว่าจะอะไรยัด
ประเด็นคือเลอ๋อไม่ต้องละ
อะไรวะเลเซอร์นะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยคุณใช้เลเซอร์เลยเหรอเนี่ย
มันจะติดยังไงอ่ะมันจะติดยังไงอ่ะเลเซอร์ติดยังไงอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปสอนเดี๋ยวค่อยไปสอนเอาเอาแผ่น
ได้แล้ว
เออ
ได้แล้วได้แล้ว
เยี่ยม
บอกเลยบ้านกูเคยผ่านมาได้มึงโคตรเทพบอกเลย
เออ
ทำไมวะเพื่อน
<laughs>
<laughs> บอกเลยมึงจะเทพเทพเฮี้ย
ทำไมวะ
ๆเออเดี๋ยวก็รู้
โอเคมันเท่กว่านั้นเลยเหรอเฮ้ยหมดเวลา
อ้าว
โอ้โอ้หมดมาแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้โหผมยังไม่ได้เริ่มจริงจังเลยเฮ้ยนี่ชิวๆอะเนี่ย
แป๊บนึงดิขอแป๊บนึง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 
โอ้โห ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงให้ให้เพิ่มให้เพิ่มอันนาทีนึงแล้วกันนะ
ขอสับเออตอนทีนึงก็ดีโอเคโอเค อ่า
โอเคครับ อืม เรียบร้อย
มันไม่วางให้อ่ะ ไม่วางให้จริงๆนะเนี่ย
อะไรไม่อะไรไม่วางวะเพื่อน
มันมันโอ้ได้ไปได้ได้แล้วได้แล้ว เลเซอร์มันงื้องักนิดนึง
เฮ้ยขนาดเลยเหรอวะ
จึบจึบ
เอา อันดู
โอ้โหจังหวะนี้เป็นโรคเลเซอร์แล้วนะ laser syndrome
เลเซอร์ซินโดรมคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันอือหือ อือหือวางดิวางไม่ได้อีกอือหือ วางวางไม่ได้แล้วไม่
ใช่ครับ เราต้องให้แบบมันดูแบบยากสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมว่านะมันก็ยากจริงๆอะแหละนะคุณม่อนนะ
ใช่ไหนครับ
มันก็แบบสุดๆเลยอะครับ
ของของใครของใครของคุณนุ้ยอะนะ
นิดนึง
โอ้ยัดแม่งเข้าไปดูเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มาเก้พร้อมยัง
มันต้องไม่ใช่อะไรดีแน่เลย
พร้อมยังเก้พร้อมยังเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าบ้านของคุณลักกี้มีอะไรบ้างนะครับ
มันเหมือนมันเรียงขนาดกันอะ
เอ้ยกูว่ามันเล็กขนาดจริงด้วยอ่ะดูดิบ้านลักกี้ดูบ้านลักกี้ก่อนไอ้
เออมันเรียง
game mode spectator ดิ game mode spectator game mode
ครับผม
สาม add all
สาม
เออมา
อ่า
บ้านลักกี้ครับเราผ่านมาชั้นแรกนะครับก็จะเป็นของให้ โอ้มีนี่ด้วยว่ะ กดเลข
โค้ดกดเลข
ใช่กดแรกกดพอกดแรกสบูมันต้องมีการสแกนตัวครับผมว่า
เฮ้ย
คุณชื่ออะไรครับเสร็จแล้วผมก็สแกนคีย์การ์ด
โอ้โห
เฮ้ย
เยอะว่ะ
นะ
เฮ้ย
พอคีย์การ์ดเสร็จเราจะเข้ามาสู่ห้องนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยผ่านกันเนี่ย
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
เสร็จแล้วมาสู่อีกห้องหนึ่งครับ
โอ้
โอ้โห
ไม่มองผ่านเยอะ แล้วก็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 มาเจอสมบัติข้างในเนี้ยนะ
ใช่
แล้วก็ออก
ใช่แล้วก็ออกมีประตูออกด้วย
ทำไม
แล้วไหนประตูออกบอกว่ายังทางตันไม่ใช่เหรอวะ
เปิดประตูเปิดประตูออก
ออกทางเดิมไง
อ๋อเดี๋ยวผม
เออต้องท้าทายเดี๋ยวต้องออกทางเดิม
อ่าผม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  ผมผมไม่ได้ไม่ได้ยากนะครับผมเป็นแค่ต้องหาตัวเลขกดให้ได้ครับผมแค่แหละแล้วมันเป็นทางของวงกดเออ
โอ้เขาว่ากด
นะครับนี่สุดยอด
และดูพวกคุณมีทางเข้าเนาะ
นี่
และและดูพวกพี่มีทางเข้าจังเลยอะ
แน่นอนครับผมพวกผมเป็นแบบสายทางเข้าไงแบบว่าเน้นทางเข้าไง เออ นี่มาดูของนุ้ยดีกว่าของผมมันก็ชิวๆอย่างนี้แหละครับของนุ้ยดีกว่า
โอ้โห
ในทางเข้ามึงไอสัตว์
ไหนวะ
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวแบบเข้ามาดูดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์
โอ้
โอ้
อะไรวะเนี่ย มึงเปิดผับไว้เฮีย
ไอ้เหี้ยกูไปดิสโก้ดูดิบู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  อะไรของมึงเนี่ยด้วยมึงทำอะไรของคุณทำเหี้ยอะไรของคุณเนี่ย
ไอ้เฮียยกเวทข้างในด้วย
เออ
เขาบอกว่าอะไรอะยกดัมเบลก่อนค่อยเปิดกล่องใครเปิดขอให้มีที่จะกินอะไรของมึง
ไอคนนี้เข้ามาแนวไสยศาสตร์เนี่ย แนวไสยศาสตร์
เอ้ย เอ้ยเราต้องเรียกคนสักคนหนึ่งมาทดลองสักกี่คนเดียวกี่คนมาทดลองดิ คนคนหนึ่งหรือสองคนดีเพื่อน สองคนดีกว่า
สองคนเลย
สองคนไปสองคนมาทดลองครับไป
เอ
One hour later.
สวัสดีครับนะตอนนี้เราต้องทำการหาผู้ทดลองที่จะมาปล้นบ้านนะครับเป็นพี่พลอยกับลุงเบสนะครับผมใช่ไหม เออโอ้โหโอเคครับ เราจะให้ทำการพี่พลอยกับลุงเบสนะครับปล้นบ้านลักกี้ก่อนนะครับอุปกรณ์พร้อมหรือยังครับทั้งสองคน เฮ้ยยิงกระจกแตกด้วยเหรอวะเออ ไปลักกี้เจ้าอธิเจ้าของบ้านอธิบายซิว่าบ้านนี้มีความเป็นมายังไงบ้าง
ก็บ้านนี้ผมเป็น อ่าก็บ้านแหละเออว่าธรรมดาก็เริ่มจากว่าทุกคนเข้ามาในห้องนะครับก็เข้ามาในห้องแล้วแรกที่เป็นล็อบบี้เนี่ยเราก็จะมีเก้าอี้นั่งให้สำหรับคนที่ยอมแพ้แล้ว
ไปลูเบต เข้ามาเลยลูเบต คุณพลอยเข้ามาเลย ระวังเลเซอร์นะครับผม
นี่ไงไม่มีอะไรหรอกเนาะเนาะ
เออมีอะไร
ไม่มีอะไรลุง
เอ้ยนี่ไงนี่ไงง่าย
ขั้นแรกผมว่าเข้าประตูเสร็จแล้วผมก็จะมีกล่องให้เอาโค้ดเพื่อเอา คิว อาร์ code เออแบบเอาบัตรอะ
หนึ่งสองสาม
รหัสก็เดาเองนะครับแต่เป็นรหัสที่ง่ายมาก
ใช่
รหัสง่ายคืออะไรวะ
รหัสง่ายมากไม่ต้องคิดเยอะ
ทำไมมันไม่ได้วะ เอ๊ะ
เอ้ยลุงต้องหยิบบัตรมาสแกนกันดิโอ้
เฮ้ย
เอ้ย
น้ำพิษน้ำพิษ
บัตรไหนอะ เอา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 รหัสมาดิ
ไม่มีลุงเดาเอง
รหัส รหัส
หนึ่งถึงสิบ
รหัสเดาเองคืออะไรวะเนี่ย
เอ้านี่ไงได้แล้วขโมย
เฮ้ย
แล้วก็ต้องเลือกคีย์การ์ดที่ถูกที่สุดเอามาใส่ช่องคีย์การ์ด ติ๊กติ๊กติ๊ก
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุงรู้ได้ยังไงเนี่ย
มาระดับนี้แล้วอ่ะมันต้องเป็นเลขที่กูอันนี้แล้วล่ะเลขสอง
เอาที่เอาที่
อ่ะอันไหนเนี่ย
เอาคีย์การ์ดที่ถูกที่สุดต้องคีย์เป็นคีย์การ์ดที่ถูก
อันไหนเนี่ย
อ่าพอผ่านเสร็จแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ผ่านแล้วแล้วก็มาที่จุดคัดกรองครับผมจุดคัดกรอง
นี่
โอ้ย
ยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่เบสสามารถ
คือ
สามารถใช้ pickaxe ทุบได้นะ pickaxe ทุบกับดักได้ โอเค โอ้คุณลักกี้คุณคิดว่าโจรจะสามารถรอดได้ไหมครับ
อะไร
นี่ลวดหนามเหรอวะเนี่ย
กูนั่งขุดได้ทั้งวันอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
One hour later.
อ่ามีแค่นี้แหละขี้เกียจ
One hour later.
โอ้ระบบความไอระบบรักษาความปลอดภัยบ้านคุณนี่แบบ
ไอสัตว์มึงคิดสภาพแล้วมึงเข้าไปในแบบธนาคารเงี้ยไอเฮียแล้วเขาใส่เลเซอร์แล้วมึงไปทุบเลเซอร์อ่ะพ่อมึงกูก็เดินเข้าได้ป่ะไอเฮีย
เอ้ยเอ้ยลูกเบสลูกเบส
มัน secure ตรงไหนวะไอสัตว์
ลูกเบสหยุดทุบเลยลองไปทุบลงลองไปทุบลงลองไปทุบดูพี่พลอยพี่พลอยลองไปทุบดูนี่คุณจะผ่านเลเซอร์ได้หรือเปล่าครับ
อ่า
ไอเฮีย
เดี๋ยวพอแต่
มันมันจะ security ยังไงวะเข้ามึงทุบได้อะไอเฮีย
กูว่าได้อยู่ว่าว่าว่าได้อยู่แล้ว
เออเออ
เพื่อนก็แบบให้มันดูแบบนั่นไงเพื่อน
เออโอ้โหเกือบ
นี่ไงโอ้โห easy อะได้เพชรแล้วครับโอ้โห
ไอเฮียมันทุบได้มัน security ตรงไหนวะเป็นกูกูทุบเข้าด้านหลังก็ได้มั้งไอเฮียจบแล้ว
เก๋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  โอ้เพื่อนบ้านมึงแม่งไม่ปลอดภัยเลยว่ะลักกี้
ไอเฮียก็เขาให้มึงทุบแบบพ่อโจรพ่อมึง คว้า pickaxe คว้าขวานในธนาคารเหรอไอสัตว์ฮะมึงไอเฮียอะไรคิดฮะไอสัตว์ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิลักกี้
จนพ่อมึงเอาที่ขุดไปเหรอไอเฮียมีเหรอไอสัตว์
เฮ้ยก่อนปล้นคืนนี้เราต้องพก pickaxe ไปปล้นเว้ย
แต่ว่าแบบเวลา
เอ้ย
ไอเฮีย
ไปปล้นจริงๆอย่างเงี้ยเราต้องถืออีเตอร์ไปทุบธนาคารเพราะว่า
เอ้ยมา ไอ้เหี้ยอะไรดี
โจรที่ไหนมาพก pickaxe ไปปล้นธนาคารวะ
เอ้ย เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วนะครับคุณก็ต้องกลับมานะครับผมแต่พวกคุณนะครับจะถูกความยากกว่าเดิมนั่นก็คือ ดูแม่อะไร
อะไร
game mode adventure ยังไงล่ะมาต่อไปคือบ้านหลังบ้านหลังที่สองครับคือบ้านของผมเองนะฮะคุณก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับผม
เนี่ยลุงพุ่งเข้าไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีคนมึงดูแล้วกี่มีคนตาย
ลุงปิดประตูทำไม
อ่ะพี่ปิดเหรอโอ้ขอโทษ
ใช่เมื่อกี้ลุงเปิดปิด
เอาละ
เฮ้ย
โอ้เออเก็บเก็บ
บ้านมันผ่าน
เก็บหมดเซิร์ฟเวอร์ก่อนเก็บหมดเซิร์ฟเวอร์ก่อนเก็บหมดเซิร์ฟเวอร์ก่อนอ่ะ หาทางผ่านให้ได้นะครับ
ก็ทุบดิรอยเฮียเลย
อ๋อแบบแบบเนี้ยนะ
เฮ้ยอัจฉริยะจริงเลยเว้ย
กูเข้าไปละบ๊ายบายเฮ้ยติด
เดี๋ยว security เฮ้ยกู
ลักกี้ เจ้าของบ้านมันเจอ
ทรมานกู
กู กูตาย
ที่เชื่อมันทรมานกู อาร์มตีไปเลย
เจ้าของบ้านมันเข้าไปทุบถึงในนู้นเลย
แอนแอนปอเต็กตึงมารับแล้วปอเต็กตึงมารับแล้วอันนี้คุณต้องใส่รหัสให้ได้นะครับผมรหัสจะเป็นรหัสอ่ะมันจะอยู่มันจะอยู่ในนี้แหละอยู่ใน
เอา
ไม่ต้องละกูกูกูทุบประตูละไปละ
เนี่ยลุง เฮียอะไรเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมไอ้มอนมึงเชื่อกูอยากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูได้กูได้แล้วเนี่ยกูได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
โจรพ่อโจรหยิบ
กูรวยแล้วเนี่ย
pickaxe ไอ้เหี้ย
เห็นป่ะทำไมกันเดินมาตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยบ้านมึงไม่ต้องเฮียแล้วบ้านมึงไม่ต้องเปิดแล้ว
เชี่ยถ้าทางเข้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
คุณ คุณไม่มีทางเข้าคุณต้องขุด obsidian เข้าไปครับผม
มีมีบ้านบ้านทางเข้ามีมีมี ไหนดีดูไหนดี
อ๋อ โอ้โห โอ้
อ่ะได้โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่พลอยพี่พลอยอยู่ไหนพี่พลอยอยู่ไหนพี่พลอยมาดิ
ไปละ
ที่ติดสไปตายด้านล่างเมื่อ
บ๊ายบาย
เออ
กี้
เออดูดูไอ้เหี้ย ลักกี้ว่านี่คือ impossible ชัดๆเลยวะ โอ้ยเหี้ยด้วยมึงดูกับโอ้
เอาไว้คิวว่าล่ะเอาเพชรที่ขโมยมามาเอามาต่อต่อเพื่อขโมยไอ้เนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
สุดยอดเลยลุงเนี่ยที่หลังทำไมลุงไม่ขุด ขุดท้องข้างๆนี่ไปด้วยเลยวะ
เออลักกี้ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะเนี่ยมันมีทางเข้าอยู่แล้วก็ต้องต่อขึ้นไปข้างบนวะ
เออวะ
ฮะไหน
มึงดูดิไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจเขาจริงๆเลย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
แกว่าแกว่าอย่างไงนะทางเข้าตรงไหนนะ
มันมีทางเข้าอยู่ตรงนี้
เขาต่อไปทำไม
โอ้ตกละ
โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต่ออย่างนี้
สุดยอดลุงสุดยอด
โอ้ยเชี่ย
เหี้ยไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ตอนแรกจะเอาอะไรนะเบสล็อกแล้วลุง
เกิน
โอ้โหแล้วสไปซ์อย่างแรง
เฮ้ยดู สามารถไอคิวเขาจะผ่านได้หรือเปล่า
สามร้อยไอคิวเฮ้ยเฮ้ย
ได้เปล่าวะ ได้เปล่าวะไม่ได้แล้วมั้ง
เฮ้ย
มันทำไม
ไม่อย่าทุบ แม่งเหลี่ยม โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้
แกไปเลย
คือแบบทำไมทำไมคุณต้องให้ iron pickaxe มาครับผม
อะไรวะเนี่ย
Diamond pickaxe
เขาเสกเองได้
เชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย What the fuck
ลุง ขอบ้าง
ไอ้เหี้ยแล้วจากโจรจะทุบเลเซอร์ก็แล้วยังเสกของได้อีกไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วเกมดูดิดิสัตว์โจรที่อะไรเนี่ยโหดขนาดนี้ รู้ไหมเพื่อน เหี้ยโจรโหด
ไอ้ใจเย็นกำลังพิมพ์อยู่ efficiency หนึ่งพันอะ
โอ้โห
โอ้ เอ้ย
มันไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ธรรมดา
ไอ้เพื่อนเราสามารถที่จะ
อะ ไม่ไม่ได้วะเฮ้ยช่างมันเถอะกูกูไปดีกว่า
เราสามารถกำจัดเขาได้เว้ย
อะ
ก็
เฮ้ยกูไม่เห็นเลเซอร์ไอ้นุ้ยมึงเหลี่ยมใส่กูไป
เอ้ยนี่ไงมึงดูนุ้ยมึงดูนุ้ยนี่แหละเขาไม่สามารถผ่านเลเซอร์มึงได้นุ้ย
กินเลเซอร์กูเก็บพรีเมียมไงไม่รู้เหรอ
ไอ้เหี้ยก็เก๋เลเซอร์เราแม่งสั่งจากจีนมาไว้สัตว์
เออกูก็ว่ากันแหละเลเซอร์เหี้ยอะไรทุบได้เหี้ย
ไอ้เลเซอร์สั่งจีนไอ้เหี้ย
เลเซอร์จีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่
ไอ้เหี้ยฉลาด
เฮ้ย
เพราะว่า
ไอ้เหี้ย
เขาฉลาด
ไอ้เหี้ยนุ้ยเลเซอร์มึงเป็นของจีนเหรอวะเนี่ย
เลเซอร์เก๊เลเซอร์จีนแดง
easy อะดู
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ย
เหี้ยเลเซอร์ของจีนเนี่ยนะไอ้เหี้ยเลเซอร์จีน
ทาง ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ
ลุงต้องขุดตัวเองอยู่แล้วล่ะ ไม่มีทางรอด
โอ้ easy อะ
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเอา
เมื่อคุณรวยเพชรมากๆ
เลเซอร์จีนเนี่ย กูบอกแล้วไอ้ใช้หยอกแล้วไอ้สั่งของ
อุ้ยอะไร
ปืนลั่น
จีน
โอ้ บ้าไปแล้ว
เอาตรงๆนะถ้าถ้าลุงถ้าลุงจะรวยเอาเพชรมาวางขนาดนี้ลุงก็ไม่ต้องปล้นแล้วก็ได้ปะ
อืมนั่นแหละเนาะบ้านกากๆกับกูปล้นไปทำไม
เฮ้ย
โอ๊ย
ยี่แค่โหด
โอเคกูขอถอนคำถอนคำพูด
เมื่อกี้ลุงพูดว่าอะไรนะ
กูถอนคำพูด
มามามา เอา
โอ๊ยมึงเอาเอาเอามึงมึงพากูมาตายอ่ะ
โทษโทษโทษอุบัติเหตุลูกอุบัติเหตุเอาเดี๋ยวเอา
โอ๊ยเชี่ย รอกูก่อน
เอาเอา
รอกูก่อน
โดนทำไม
คือคือโจรแม่งผ่านแต่ โอ พี ได้โจรมันผ่านแต่มันเสกของแล้วมาเลย
ไม่เพื่อนไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะ
ไหนวะอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเขาหาไม่เจอเฮ้ย
เนี่ย กูขุดเอาก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยนี่มันที่อะไรเนี่ย ต้องมาเจออะไรกันเนี่ยในบนโลกนี้
มึงอะมึงอะมึงอะ
อืมได้ละเนี่ยแค่นี้มีอะไรวะโอ้ไร้สาระไปละบ๊ายบาย
ยอด
โอเคครับเราได้ผลสรุปมานะครับผลสรุปของเรานะฮะคือ
บ้านกันโหลก
ไอ้เหี้ยกูสร้างมาเนาะ เหี้ยนะส่วนสรุปคือสร้างนะ
ต่อให้จะบ้านจะให้บ้านก็จะเทียบขนาดไหนแต่ถ้าโจรมี pickaxe ก็สามารถจะเข้าได้ทันที
เดี๋ยวมาโคตรเหี้ยเลย
โอ้ย
โอเคครับในสุดเราก็ได้บทสรุปไปแล้วนะครับผมคือบ้านคุณไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คุณคิดนะฮะเอาล่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
เอา
ฟอกันทีเรื่องพันนี้บายครับ